ครับ สวัสดีนะครับผมนี่ครับมื้อนี้ของที่ พาเฮ็ดเมนูครับลาบปูครับผมนี่ปูครับปูตัวงามๆนี่ครับ ปูบ่ได้จับมันหรอกครับ มื้อเช้านี่เพิ่นมาขายให้มื้อเช้านี่หยุดงานมีคนมาขายให้นะครับผม แล้วซื้อแล้วไว้คิดอยากกินลาบกับข้าวเหนียวร้อนๆคือสิแซ่บเนาะครับ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับว่าเฮ็ดแบบไหนนะครับผม ครับนี่ปูใกล้ๆปูครับปู ปูครับผมปูนี่เขาแกะแล้วนะครับผม อันนี้เขาก็สิเอามันมันออกนะครับ แกะแกะเอามันออกครับ มันเอาใส่นี่ไป แกะเอา เดี๋ยวมันมันใส่ที่เดียวครับก็เอามาใส่พี่นะครับผมใส่โคกนะครับ ใส่โคก นี่นะใส่โคกก็จะได้ตำนะครับ ได้เป็นมันมันก็แกะออก เอามูลเสร็จมูลเนี่ยกระดองเขาก็สิแกะก่อนนะครับ แกะก่อนแกะจังซี่ล่ะ แกะเอามัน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 มูลนี่เขาสิตำครับผมนี่ นี่มูลนี่ตำนะครับเอาอันนี้มันออกก่อน ครับ ใส่เลยนี่ครับใส่ลงไปในโคกนี่ครับผม เอาอันนี้มันออก กลางๆมันเลยครับ เดือยมันออก มันมันใส่นี้ไว้มันนี่มันบ่มีก้างเนาะครับผม บ่แข็ง นี่ครับ ใส่ เอาออก เอาไปเลย ใส่ลงไปครับผม
เมนูบ้านบ้านพี่น้อง
ใส่ลงไป
ปูก็หายากยากปีนี้
เพิ่นมาขายให้พอดีมันคิดอยากพอดี
บ่แม่นหามาเดะพี่น้อง <laughs> ปูซื้อเอา
ตามไว้ ครับข้าวคั่วกับคั่วอยู่ครับพี่
คั่วข้าวคั่วไปนำเด้ออยู่นี่พี่น้อง
ครับไม่ คั่วไปน้ำครับข้าวคั่วเปิดพอดี ครับอันนี้ตำนะครับอันนี้ใส่ตำให้เริ่มเป็นน้ำแล้วครับผม แหลกมุนๆเป็นน้ำเอาเอาแค่นี้ก่อนครับ เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ ตำแค่นี้ก่อนเขาจะเฮ็ดเขาจะเฮ็ดสองเที่ยแล้วครับผมตำเอาผ่าเขียวห้องไว้ก่อนนี่ครับ เขาจะเฮ็ดสองเที่ยสามเที่ยพุ่นนะครับเป็นน้ำนี่ เอาผ่าเขียวห้องใส่กระซ้อนอีกเที่ยนึงแล้วครับผมนี่ ห้องไว้ก่อนครับผมเขาจะปั้นเอาน้ำครับ ปั้นเอาน้ำจากปูนี่นะครับที่ได้บ่มีก้างเกล็ดแข็งแล้วครับผมนี่คั่นนะครับใส่มือนะครับล้างเอี่ยมนะครับมือใส่เอี่ยมล้างสะอาดแล้วนะครับผม นี่ บีบนี่ครับน้ำปูมันจะออกแค่ครับ นี่ครับน้ำปูที่ออกที่บ่มีก้างที่บ่มีก้างแข็งติดปากติด นั่นนะครับผมมือก็ล้างดีแล้วครับ เขาคั่นทั้งที่คั่นให้มันเบิดน้ำเขาก็ไปตำอีกทีนึงครับผมนี่แหละคั่นเดี๋ยวเรามาตำมันนะครับผม ครับนี่ตำนะครับตำเขาคั้นนะครับตำเขาคั้นนะบัดนี้นี่คั้นเป็นน้ำหนึ่งน้ำแรกแล้วครับผมเขาจะใส่อีกครับผม ใส่เข้าไปอีกแล้วตำอีกตำอีกก็คั้นอีกคือเก่าครับตำให้มันเป็นน้ำออก น้ำออกหลายๆนะครับเอาให้แหลกๆน้ำออกหลายๆเท่ากับไข่มัดคั้นแค่นึงนะครับผม รอเบิ่งครับ
น้ำสอง
ครับตำ นี่
เนาะตามมาน้ำสองจ้ะ
พอก่อนครับนี่ วันนี้เอา คั้นนี่คือเก่านะครับนี่เอาใส่นี่นะครับผมคั้นนี่คือเก่า เป็นน้ำเอาผุยตุ้ยนะครับผมนี่ คั้นนี่คือเก่านะครับผม บีบน้ำมันออกนานมันแหลกแล้วก็บ่เป็นหยังครับผม คั้นนะครับบีบลงเลย บีบลงเลยครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งนะครับผม
บัดนี้สิเอาไปอบพี่น้อง มันก็ไฟร้อนๆ ตุยตุย
หั่นผักได้ครับบัดนี้
สิหั่นผัก
หั่นผักไว้
พี่น้องข้าวเหนียวก็ สิพอได้ใส่แล้วพุ่นโอ้ยอายออกห่วยๆคุยกับ
นี่ผักลงผักก่อน
คุยกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
ผักกะทิมี หอมผักชี ใบแขวเลื่อยนะครับผมผักมีสามอย่างนี่นะครับผม ใช้ซ้ำนี่นะครับ หั่นไว้ก่อน
แล้วจ้า
แล้วก็ อืม นี่ครับเริ่มเริ่มจะสุกแล้วครับผมนี่เราขุนเล็กน้อย ใส่น้ำปลาร้าได้ครับบัดทีนี้ผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้นะครับผมผู้บ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ผู้มักก็ใส่ เล็กน้อยให้มันมีรสชาตินัวๆเล็กน้อยนะครับผมนี่น้ำปลาร้า คนอีสานเฮาก็มักจังซี่นะครับผมใส่จักหน่อยนี่แหละใส่ไปโลดผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยนะครับผมคนให้มันเข้ากันแล้วก็รอเบิ่งให้มันเย็นจักหน่อยนะครับผม นี่โอ้นี่ อุ่นครับ หอมนะครับผมนี่ หอม เดี๋ยวเขาจะ เขาจะใส่ข้าวคั่วนะครับผมข้าวคั่วใส่ไปเลยหอมๆข้าวคั่วคั่วใหม่ๆครับ ข้าวคั่ว พริกป่นครับผมป่น ป่นไม่ต้องเผ็ดเผ็ดไปไหนก็ได้ครับ ครับบัดนี้เอาน้ำปลาเล็กน้อยครับ ผมนี่บักนาวบีบครับผม อ้าว มักส้มก็ใส่ส้มนะครับผมอุ้ยหนาว นี่ซ้ำครับ อืม อ่าสีข้นครับบัดข้นให้มันเข้ากันครับผม คน คนนะครับให้มันเข้ากันมันจะได้ใส่ผักด้วยครับผมบัดนี้ ผักครับใส่ผักเข้าไป ครับ หอมหอมปูครับผม ปูนี่หอมอยู่แล้วครับ ครับผม นะครับผมลาบปูครับผมนี่แซ่บลองหมดเลยครับผมหมดเลยเคยลองลองเห็ดปุ่นนะครับ ลองเห็ดกินบ้างครับผมนี่แหละสูตรง่ายๆแซ่บๆครับผม ครับนี่ก็แล้วนะครับผมนี่แหละแล้วนะครับลาบปีปูนะครับ ปูที่ร้องกับร้องเห็ดปุ่นนะครับผมนี่แหละผักเคียงครับ ลุยครับหอมผักซีหอมเปรี้ยพริกครับผม นี่แหละ ผักลิ้นฟ้า ไก่อย่างนั้นผักแตง ผักแตงผักแตงกินผักแตง ทั่วนะครับผมกินกับแซ่บๆนะครับผมแซ่บบ่แซ่บมาลองดูนะครับผม มาลองติดตามมาชมนักซิมให้ผมนะครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพามาซิมลาบอีปูเพียพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืม เบิ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆนะครับ
เบิ่งสิแซ่บบ่พี่น้องเอ้ยดู
ครับนี่เอาชิมเบิ่งแซ่บบ่บาดนี้
พี่มึง
อืม
อืม
โอ้กินแล้วก็หิวข้าวแล้วบาดนี้
แซ่บพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะครับ
มามาพี่น้องมาซิมน้ำกันจ้ะ ไปปลูกอาหารยาก อืม
ผัก นะครับ ลาบปูครับคือลาบปลาลาบอย่างนี้นะครับแต่มันหอม ลาบปูนี่สิหอมกว่าลาบปลานะครับ
ลิ้นฟ้าพี่น้อง
เนี่ยลิ้นฟ้าครับผม
ขาดไปได้เนี่ย
คุยเข้าไป เออลิ้นฟ้าแซ่บลิ้นฟ้าครับลาบ
ลิ้นฟ้าแซ่บ
ถ้าเลี้ยงลาบต้องมาลิ้นฟ้าครับผมผักอีกาเขาเนี่ยแหละครับ
ให้พี่น้องผู้ใจมากเผ็ดอ่ะ
อืมพูดนะพริก คุยเข้าไปตุ้ยเข้าไปพริกครับ
เผ็ดบ่เผ็ดผู้ใดมักเผ็ดก็เติมเผ็ดเข้าไป
โอ้ผู้ไทยก็หิวคือกันแหน่บาททีนี้เนาะครับผม วางกล่องกับบ่ได้บ่มีผู้จับให้เนาะครับ
พี่น้องเออแซ่บ
บ่นกินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะครับผม อืม นะ บ้านเฮาก็ธรรมดาแล้วครับกินบ้านๆเฮานี่แหละนะครับผม อาหารกินอาหารบ้านๆกินง่ายๆนะครับมีแต่ก็กินนั่นๆนะครับ บ่ต้องได้ไปเสียเงินซื้อหลาย พอประหยัดได้ก็ประหยัดสมัยนี้นะครับผมกินแบบประหยัดไปก่อนกินง่ายๆครับผม
ง่ายๆพี่น้อง
กินไปประหยัดไป อิ่มคือเก่า
แรงพี่น้องเอ้ย
ครับอิ่มคือเก่ากินอิ่มคือเก่า ครับ นี่นะ คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมนั่นที่ออกคลิปมาเห็นเบิ่งเลยนะครับผมสวัสดีครับ